ครับสวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง 7899 Channel X 3แล้วนะครับผม วันนี้ผมแอดลอนเหมือนเดิมนะครับวันนี้เอาทุนมา 1,640 บาทในทุนทวนมา ขอเฉิดฉายทีวันนี้ไม่เวลา 2:47 นาทีครับโอเคมา เริ่มมาเลย เริ่มกันเลย ทุนหนักเบ็ดหนักนะวันนี้เฉิดฉายมาเลยโอ้ยเปิดที่สวย48 บาทมาไปกันต่อไปกันต่อยาวๆมายาวมายาวมา เวรกุดมาจากวันนี้คูณ2มาเน้นๆชื่นใจไปหนึ่งที คูณ2ได้12เมื่อกี้เอาจังหวะนี้40 บาท 3 บาทยังไง1 บาทโอ้โห คอมโบแม่งเริ่มถดถอยวะ <laughs> โอ้ยแต่ท้อว่ะมาไปกันต่อไปกันต่อ ยาวๆกันไปนะ มา จังๆ12 บาท ตอนนี้อยู่ที่ประมาณทุนนั่นแหละ 1,500 1,600นะ มา แต่รู้สึกว่าค่อนข้างเงียบๆมา มาออโต้50ไล่เกลือไป เผื่อมีอภินิหารอยู่ในเกลือนะชอบมีบ่อยเอาจริงอะ <laughs> scatter เข้ามาอะไรแบบนี้ combo สีสวยอะไรแบบนี้งงๆอะเข้ามาแบบ มาท่านต่างโตโอ้โหคูณ2เน้นๆดิ114 บาท มาเห็นหมดยังไม่พอ scatter 2ตัวทบโอ้โห3ตัวแม่งเกือบแล้วเกือบ4ตัวเมื่อกี้ มาดี คูณ2ไปแล้วคูณ4ดิ คูณ2เลย40รอบไหม41รอบสุดท้ายไหมรู้ต่อไปผมว่า combo สวยอาจจะมาอยู่นะ รู้สึกว่ามันติดแล้วมันแตกดีมากเลย แต่ใจดีขอ scatter ได้ไหม ดอกเดียวจังๆเลยรู้เรื่องเลยคุ้มๆไปเลย <laughs> โอ้ยท้อนจริงเลยเห็นแบบนี้ มา โอ้ย10มะสวยคูณ2เยี่ยมบริโกดเพื่อไทยมันต้องจังซี่แหละ มาให้มันได้แบบนี้ตลอดนะ ไปกันยาวๆคูณ4มาแล้วเว้ยโอ้โห240 บาทเน้นๆขึ้นมา 1,700 แล้วเว้ย เดือดมันเดือดแบบนี้ ว่าตอน10เอาจริงมันไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาจริง เดือดใช้ได้ไปทุกคนเลย มาไปกันต่อไปกันต่อยาวๆยาวๆเจิดจ่ายสักทีมาเอ้ยเอ้ยโอ้โหเงียบเงียบ ปะโท15 รอบสุดท้ายมาโอ้ยคิวบาคูบาคูบน อิทธิฤทธิ์ของครูบามาอีกแล้ว <laughs> โอ้ยแม่งเล่นตั้งนานแล้วจริงอ่ะ ไม่ขึ้นแล้วก็ไม่ลงเลยอยู่ใน1,500 1,600เท่าเดิมเลยเนี่ย ไม่1,500 1,600วนเวียนอยู่เนี่ยคูณ4ไปในวันนี้เอ้าสวย เฮ้ยเดือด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 10แล้วก็เจ สีสวยเป็นทีพัดคูณ6โอ้โหมาน้อยแต่ก็ได้นะ48 บาทเป็น172 บาทสวยๆเนี่ยอุ้ยคูณ4 scatter มีลุ้น scatter มีลุ้นเฮ้ยเอาตรงเกือบหมดเนี่ยบารมีไปยามตันแม่งเฉิดฉายวันนี้เว้ย ดู scatter ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อไม่เชื่อก็ต้องเชื่อโอ้โหแม่งมาจริงแม่งเมื่อกี้มันเกือบจะไม่เข้าอ่ะ <laughs> โอ้ยตัวสุดท้ายแล้วเมื่อกี้ ว้ายโล่งอกโล่งใจแล้ว มา ชื่นหูชื่นตากัน คูณ6มาละตอนนี้เอาถึงคูณ20ได้ไหม ยากนิดหนึ่งนะ combo สวยได้ถ้าเป็นถึงคูณ20นะขอ combo สวยๆคูณ12แล้วเว้ยตอนนี้ยังไงต่อโอ้โหไม่2ตัวเฉิดฉายเลยโอ้โหพญาคำตันบารมีเจ้าทีเด่นยิ่ง <laughs> 384 บาทนะครับตอนนี้จังหวะนี้สวยๆไปเลยอ้าวคูณมาอีกแล้วเป็นคูณ18แม่งคูณ20ไปอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมทุกคนมาคูณ20ที่เรียบร้อยแล้วครับจังหวะนี้มาโอ้โหเฉิดฉายมี3ตัวคูณ26ดอกสุดท้ายแตกหรือไม่แตกแตกโอ้โหคูณ32เอาแล้ว832 บาทมาอีกแล้ว384 บาทโอ้โหปรบมือ เยี่ยมเลยเป็นกู้เลยพระยาชาย 1,216 บาทนะครับมาดูยอดรวมทั้งหมดว่าได้ที่เท่าไหร่ อุ้ย 1,000 เลยวะ 1,600 เลยเท่าทุนเลยเนี่ย1,640 บาทโอ้มาไปก็ต่อ auto อีกแค่ไม่กี่รอบก็จะหมดแล้วขึ้นมา 3,400 นะตอนนี้อ้าวเอาถึง 3,500 มาเฮ้ยถึงจังหวะนี้ถึงครับเรียบร้อยครับโอ้256ยังไม่หมดยังไม่หมดยังมีต่ออีกโอ้ยเฉิดฉายมากวันนี้ <laughs> แม่งเอิดได้วันนี้โอ้ยบอกเลยว่าหลอนแม่งของจริงนวลของจริงมาเอาดิ อุ้ยมานี่นักเรียนพอก็ต่อยยาวไปกันต่อยาวๆเฉิดฉายไปจังหวะนี้ เยี่ยมเลยแดงแดงลูกรักโอ้โห240เป็น312 บาทเต็มๆเลยอุ้ย scatter 2ตัว มาตัวที่2 3 4โอ้โหไอ้ชายเอ้ยไม่มาคูณ6ไปดิ step นี้มา ขอสวยๆนะพี่ชายพี่แมว ทอง เฉิดฉายนี่เฉิดฉายนี่จัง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 เกือบขึ้น4,000แล้วเนี่ยเอานิดเดียวนิดเดียวมา come on man come on baby come on man โอ้ยอ้าวจากนี้มีลุ้นมีลุ้น92 บาท1,900อุ้ย scatter 3ตัวแล้วทุกคน แม่งจะมาไม่มาหน่อยชาย โอ้แยกแม่งหัวดอ มาดูดิ โอ้ยได้นะถ้าไม่ได้เรื่อง bet 40เดี๋ยวเดิน bet เลยนะ พูดขู่ก่อน สภาพมันมา scatter นี่โอ้โหหาอะไรเนี่ย <laughs> มาแต่เป็นแบบนั้นก็ดี โอ้ย เงียบหงอยหมอยรุดร่วงโอ้โหใช้ ไม่ได้โกนเอาโลนนั่นไงเนี่ยโอ้โห เงียบมากเงียบมากเงียบยิ่งกว่าป่าช้า มีแต่การจ่ายน้อยมาก bet 44มาทุกคนอย่าลืมนะโอ้โหดูดิคูณ2จากนี้คุ้มไหมเนี่ย24 บาทโอ้โหครึ่ง bet มา bet 100มั้งเลย นี่100ไป ไป มา ผมเข้ามาขอจัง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 กันละมั่งสภาโอ้ยเอยาวๆแดงมีวายยังไงต่อเฮ้ยโอ้โห วายมาแต่ไม่แตก จิตใจมันทำด้วยอะไรแบบนี้แมวทองนี่โอ้โห ตึงได้ตึงดีอะ600มันเน้นๆดิ600จังวันนี้ไปกันต่อไปกันต่อยาว มา combo สวยๆคอ combo จังหวะนี้คูณ2มาทั้งทีนานๆมาโอ้โห คิวว่ามี auto 30เลยไหม auto หวังผลบอกเลย30มาแตกทีวะได้เลิก โอ้ auto 30ขอให้เข้า scatter สาธุ9แล้วกดไลค์นี่ฝากทุกคนด้วยครับเม้นสาธุ9แล้วกดไลค์บารมีจะมาจริงนะบอกเลยเม้นเพื่อเป็นกำลังใจให้หลอนบ้าง <laughs> ท้อบางทีแมวทองแบบโอ้โหทำจนท้อ เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยแมวทอง มา15รอบสุดท้ายดูที่มันจะคุ้มหรือไม่คุ้มมา ไปกัน ยาวๆ14รอบสุดท้ายยาวๆจากวันนี้เจเลอร์เป็นบิวสวยๆเน้นเน้นเนื้อไม่มีเกลืออะไรจังวันนี้อ้าว4ตัวเอ้ยไม่ใช่คูณ4แต่มา2ตัวโอ้ยหลอนนะสติบ้านเมืองยิงคูณ2เป็น step นี่810 บาท เฮ้ยเฉิดฉายว่าเฮ้ยไม่มีอะไรเฉิดฉายได้มากกว่าเซียนหล่อนแล้วครับบอกเลยเซียนหล่อนจัดหล่อนแอดหล่อน <laughs> ทีนี้ที่นี้ที่เดียว ไปก็ต่อ ไปกันต่อ6รอบสุดท้ายโอ้โห auto ยังไม่เข้าสงสัยต้องซื้อเนี่ย ซื้อได้แบบตัดจบไปเลยรู้สึกของมาเอ้ยโอ้โหจัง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 โอ้โห2,400โอ้โหแม่งเดือดเดือดเดือดโคตรเดือดเลือดพล่าน สวยๆครับสวยไหมน้อง ต้องแบบนี้เนี่ย เดือดเดือดไปเลยต้องแบบนี้นี่ไงเดือดเดือดไปเลยเดือดเดือดกันไปเลยโอ้ พอ จบ ยังเหลือ5รอบสุดท้ายทุกคน ใจเย็นใจร่ม <laughs> แมงรีบแมงร้อน4รอบสุดท้ายรู้ทั้งรู้ ว่าหมด auto นี้ผมพอแน่นอนผมไม่ห้าวแน่นอนนะทุกคน1รอบสุดท้ายแต่จังหวะนี้คูณ2อยู่120 บาทสวยๆล้ำหลอมมาดอกสุดท้ายมีส่งท้าย40 บาทครูบาครูบุญอีก40 บาทอ๋อเป็น80สำหรับนี้แอดลอนต้องขอตัวไปก่อนนะครับขอตัวลาไปก่อน นะ นี่ก็ได้มาที่ 6,545 บาทไว้เจอกันใหม่ด้วยนะทุกคนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดกระดิ่งกด Subscribe กดทุกอย่างให้ผมด้วยละกันนะครับ